คือตอนนั้นหนูมีแหวน หนูก็คุยกับแฟนตัดสินใจค่ะ ขายแหวน แล้วก็มาปิด บี โอ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ได้ยินเสียงเลย เออได้ยินแล้ว ชื่ออะไรคะ
แคทค่ะพี่กีตาร์
ชื่ออะไรนะ
ชื่อแคทค่ะ
ชื่อแพท แพท
ค่ะ
ตอนนี้หนูมีอาชีพเป็นอะไรคะตอนนี้
ตอนนี้หนูเป็นคุณแม่ลูกอ่อนค่ะ เลี้ยงน้องสี่เดือนค่ะ
เลี้ยงน้องสี่เดือนไหนน้องอยู่ไหนตอนนี้
น้องอยู่บนที่นอนด้วยค่ะขออนุญาตนะคะ
ไหนไหนขอดูน้องหน่อยไหนขอดูหลักฐานหน่อย
นี่ค่ะ หลับ
อ๋อ น้องกำลังจะนอน อุ้ยน่ารัก โอเค อ่ะ ทิ้งน้องไว้ก่อนกลับมาคุยกับพี่
ค่ะพี่
แล้วก่อนหน้านี้แคททำอาชีพอะไรคะ
เคยเป็นแม่ค้าสายสต็อกค่ะ แล้วก็ทำงานประจำทำหลายอย่างค่ะพี่ แล้วก็มีปัญหาที่บ้าน
วันนี้อ่ะเดี๋ยวก่อน วันนี้หนูมีรายได้เท่าไหร่ ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย
ตอนนี้หนูมีหมื่นเจ็ดกว่าค่ะ เกือบหมื่นแปดแล้วค่ะ
ได้หมื่นเจ็ดวันนี้ วันนี้ได้เท่าไหร่วันนี้
วันนี้ได้สามพันค่ะ
วันนี้ได้สามพัน เป็นไงรู้สึกไงตื่นเต้นไหม
โอ้ตื่นเต้นมากค่ะพี่ไม่คิดว่าจะได้เพราะว่าหนูแทบไม่มีเวลาทำเลยอะค่ะเพราะว่าลูกแบบน้อยมาก
แล้วสาสามีช่วยดูแลลูกไหม
คือแฟนหนูทำงานค่ะกลางวันหนูก็ดูลูกคนเดียว
แฟนทำงานประจำ นั้นแปลว่าหนูมาทำที่เนี่ย
ใช่ครับ
หนูก็ใช้เวลาแค่ตอนลูกนอนแล้วก็ทำ
ใช่ค่ะพี่
อยู่กันสามคนใช่ไหม
อยู่ที่บ้านอยู่กันสี่คนค่ะแล้วก็แฟนทำงานคนเดียวแฟนทำงานเดือนหกพัน
อืม อืม
ค่ะ
คำถามคือตอนนี้หนูทำมาได้กี่วันแล้วนะ
ตอนนี้หนูอะทำมาได้ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่งได้ไปเท่าไหร่
ได้มาหมื่นเจ็ดห้าร้อยค่ะเกือบเกือบหมื่นแปดแหละ
เจ็ดห้าร้อย ความรู้สึกมันเป็นยังไงอะที่แบบเลี้ยงลูกอยู่บ้านไม่มีเวลาแต่แบบมีเงินเข้ามาในกระเป๋าโดยที่ไม่ต้องออกจากบ้านแล้วก็ยังดูแลลูกได้ได้มาตั้งหมื่นเจ็ด
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไง
โห ตื่นเต้นมากค่ะพี่ไม่คิดว่าจะได้ด้วยเพราะว่าแทบแบบไม่ต้องทำอะไรเลยอะพี่แค่แบบไปแนะนำเขาอะแล้วก็ให้เขาก็สั่งซื้อของเขาเองแล้วยอดมันก็เด้งเข้ามาเองเลยค่ะ ครูแบบหนูงงมากแล้วก็ไม่คิดว่าจะทำได้ด้วยค่ะเพราะว่าแบบ
อ๋อ
เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอะแล้วแถมอีกอย่างเราไม่ได้ลงทุนด้วยอะแล้วแบบได้กำไรเยอะมากค่ะ
หนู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 ไม่ได้หนูไม่ได้ลงทุนสต็อกของใช่ไหมแต่หนูแต่หนูซื้อสินค้าครั้งแรกกี่ชิ้น
ใช่ค่ะ
หนูทำยังไงก่อนที่หนูได้มาทำ
หนูซื้อสิน คือตอนแรกอะค่ะหนูไม่มีตังค์เลยนะพี่กีตาร์หนูพูดตรงๆคือหนูอะแต่ว่าหนูอะมีของคือตอนนั้นหนูมีแหวนหนูก็คุยกับแฟนตัดสินใจค่ะขายแหวนแล้วก็มาปิด บี โอ ค่ะเป็น บี โอ เลยตอนนั้นก็คือซื้อสามชิ้น แล้วคือด้วยตัวหนูเองอะตอนนั้นอะหนูเพิ่งจะคลอดน้องมาได้ประมาณสองเดือนกว่าสามเดือนคือหนูยังกินไม่ได้แต่หนูอะค่ะเลือกที่จะซื้อ เอ เอ็กซ์ กับไฟเบอร์อะค่ะให้แฟนกินแล้วก็ทำรีวิวแฟนแล้วเสร็จแล้วปุ๊บแฟนหนูลงสี่โลค่ะคือทาน เอ็กซ์ เอ็กซ์กับไฟเบอร์คู่กัน
อ๋อเอารีวิวแฟนอืม
ใช่ค่ะทาน เอ็กซ์ เอ็กซ์ กับไฟเบอร์คู่กันคือกินจริงจังเลยนะคะพี่ลดไปสี่โลและหลังจากนั้นนะคะหนูก็มาศึกษาดูว่าหนูมีตัวไหนที่กินได้บ้างทีเนี้ยหนูก็เลยตัดสินใจค่ะสั่งเซรั่มเกาหลีแล้วก็ sleeping mask กับซันสต็อป
สั่งเซรั่มมากินเหรอ
ใช่เปล่าค่ะสั่งมาใช้เอง
อ๋อโอเคโอเคเห็นถามว่าหนูรู้ว่าหนูกินอะไรได้บ้างแล้วบอกสั่งเซรั่มมาก็เอ๊ะกินเซรั่มเหรอโอเคเอาต่อต่อ
ใช่ ใช่ หนูกินอะไรไม่ได้ไงหนูก็เลยลองสั่งผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผิวหน้ามาใช้แล้วทีเนี้ยหน้าหนูใส
เออ เออแล้วเป็นไง
หน้าหนูใสขึ้นมาจน
อ๋อ
หนูเข้าถามหนูแล้วว่าใช้อะไรหนูก็บอกว่าไปดูในแอปนะพอดีหนูไปเจอแอปนี้มาอะไรเงี้ยจาก
ขึ้น
Facebook อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ลองเข้าไปดูค่ะแล้วก็ตัดสินใจซื้อเลยได้แบบงงๆค่ะคือเราไม่ได้ทำอะไรเลย
แคทพี่ต้าถามหน่อย หนูรู้สึกยังไงตอนนี้
ได้ค่ะ
ที่วันนี้หนูทำมาหนึ่งเดือนโดยที่ใช้เวลาว่างจากการที่ลูกนอนมาทำแล้ว หนูได้มาขนาดนี้หนูรู้สึกยังไงที่วันนั้นหนูตัดสินใจเอาแหวนทองที่มีนะคะหมดทั้งตัวไปขายเพื่อมา ให้โอกาสตัวเองตอนนี้หนูรู้สึกยังไง
หนู หนูดีใจมากค่ะแล้วหนูก็แบบ คือรู้สึกเลยว่าหนูคิดไม่ผิดจริงๆที่ตัดสินใจขายแหวนวันนั้นคือแหวนวันนั้นอะเปลี่ยนชีวิตหนูจริงๆถ้าวันนั้นหนูไม่ขายแหวนอะ วันยังไงวันหนูก็ต้องขายแหวนอยู่ดีค่ะพี่เพราะว่ารายได้แฟนหนูไม่พอใช้แน่นอนคือหกพันอะแล้วหนูอยู่สี่คนอะ
อ๋อ ชอบคำนี้ ชอบคำนี้
จริงอะพี่คือถ้าหนูถามว่าถ้าหนูไม่ขายแหวนอะวันหนูก็ต้องขายอยู่ดี
วันนี้เมื่อเมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ถ้าหนูไม่ขายแหวนวันนั้นเพื่อทำ droprich วันนี้หนูก็ต้องขายเพราะหนูไม่มีเงินจะกินแล้วถูกไหม ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะพี่
อืม รู้สึกรู้สึกดีเนาะมันรู้สึกว่าเราเราเลือกไม่ผิดใช่ไหม อ่ะทีนี้
ใช่ค่ะพี่
อืม ทีนี้แคทอยากจะฝากอะไรไว้ให้กับคนทางบ้านบ้างลูกว่าแบบ เออเราแบบเราก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่มีเวลาเราก็เป็นคนหนึ่งที่โอ้โหเลี้ยงลูกสี่เดือนอ่ะพี่เข้าใจ
หนู
<coughs> พี่ไม่เคยมีลูกนะแต่พี่เคยเห็นเพื่อนบ่นว่าแบบไม่ค่อยได้นอนนอนน้อยลูกจะตื่นตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วแล้วหนูก็แบบ มาทำตรงเนี้ยโดยใช้แค่อินเทอร์เน็ตกับมือถือเครื่องเดียวอ่ะ หนูหนูมีอะไรจะบอกกับคนทางบ้านที่เขาแบบบอกว่าตัวเองไม่มีทุนบอกว่าตัวเองไม่มีเวลาไหม
หนูอยากจะบอกว่าทุกอย่างที่เขาพูดมาค่ะมันเป็นข้ออ้างค่ะหนูจะบอกเลยว่าไม่มีใครหรอกค่ะที่ไม่มีเวลาแล้วก็ไม่มีใครหรอกค่ะที่จะมีทุนมาตั้งแต่แรกคือถามว่าถ้าวันนี้ค่ะไม่เลือกที่จะเปิดใจไม่เลือกที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองอะค่ะคุณก็จะไม่มีวันได้เจอสิ่งดีๆหนูหนูบอกเลยค่ะว่าหนูเป็นคนนึงที่แบบว่าคือถ้าหนูไม่ตัดสินใจหนูไม่เลือกวันหนึ่งหนูก็ต้องเสียสิ่งที่หนูคิดว่าหนูจะไม่อยากเสียอยู่ดีถามว่าถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องเสียแล้วเราต้องใช้เงินอยู่แล้วอะค่ะใช้ให้มันแบบว่าทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นดีกว่าดีกว่าไปใช้แบบว่าเพราะยังไงเราเงินอะเรามีเราก็ต้องใช้อยู่แล้วแต่ทำไมเราไม่ใช้เงินให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ หนูอยากจะบอกทุกคนว่า droprich ไม่มีอะไรยากค่ะคือง่ายง่ายมากค่ะง่ายกว่าที่อื่นเยอะเลยค่ะ จะบอกว่าถ้าไม่เชื่อหนูนะสามารถไปลองที่อื่นได้ค่ะแล้วลองกลับมาเทียบกับ droprich ได้เลยหนูกล้าพูดได้เลยค่ะเพราะหนูเคยผ่านมาแล้ว คือถามว่าหลายคนอ่ะอาจจะมองว่าที่เนี่ยเวอร์แต่มันไม่ได้เวอร์ค่ะที่ทุกคนเห็นคือเรื่องจริงค่ะไม่ได้
สุดยอด
fake หนูพูดจริงๆค่ะถามว่าหนูเป็นแม่ลูกอ่อนอ่ะหนูแทบไม่ได้นอนแต่ว่าหนูก็ยอมค่ะยอมยอมนอนน้อยแต่เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นนะคะ
แคทพี่พี่ชื่นชมหนูมากๆแล้วก็
ค่ะ
พี่เห็นความตั้งใจในตัวหนูและพี่ขอบคุณหนูมากๆที่วันนี้หนูลุกขึ้นมาเป็นแบบอย่างให้กับคนอีกมากมายที่เขายังมีข้ออ้างว่าไม่มีเวลาที่เขายังมีข้ออ้างว่าตัวเองไม่มีทุนแล้วหนูลุกขึ้นมาเป็นแบบอย่างให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เขาคิดนั้นมันไม่มีมันไม่เป็นความจริงหนูได้ลุกขึ้นมาเป็นแบบอย่างหนูรู้ไหมว่าสิ่งนี้มันเป็นพระพรกับคนมากมายเลยนะมันทำให้คนที่กำลังท้อกำลังรู้สึกว่าตัวเองแบบติดตรงนี้นั่นแต่แต่พอหนูลุกขึ้นมาทำแล้วหนูทำได้มันทำให้คนอื่นได้เห็นเยอะแยะเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะหนูพี่ขอบคุณหนูที่ ที่ตัวหนูเองอ่ะ ที่ตัวหนูเองอ่ะไม่เอาลูกมาเป็นอุปสรรค ที่หนูไม่มองว่าลูกเป็นอุปสรรคหรือปัญหาที่จะสร้างชีวิตแต่หนูกลับเอาลูกหนูมาเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะทำเพื่อเขาแล้วหนูไม่หนูไม่ต้องไปทิ้งโทษที่เขาว่าเพราะเพราะหนูไม่มีเวลาเพราะหนูต้องเลี้ยงลูกว่าหนูไม่ได้เอาความผิดไปโยนที่ลูกแต่หนูกลับ หนูกลับทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้เขาเป็นแรงบันดาลใจมากกว่าข้ออ้างขอบคุณที่หนูไม่เอาลูกมาเป็นข้ออ้างนะลูก
ค่ะพี่
ขอบคุณมากๆ
ค่ะหนู
โอเคนะคะ
จะทำ
ทุกคนไปติดตามน้องแคทแล้วก็น้องแคทแล้วก็ไปเป็นกำลังใจให้เขาได้สู้ชีวิตต่อไปจนถึงฝันนะคะทุกคนช่วยกันนะคะโอเคขอบคุณแคทมากๆเดี๋ยววันหลังมาแชร์ใหม่นะ
ค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ